สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ ตอนนี้ก็สามโมงสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วค่ะป้าบัวก็ถอนหญ้าตรงนี้เนาะหญ้ามันก็ขึ้นดีดี ค่ะป้าบัวก็มีถุง อาหารแมว แล้วก็ถุงใส่ขี้ไก่ขี้เก็บใส่ถ่านค่ะ แล้วก็ ถุงพลาสติกอะไรนะคะป้าบัวถอนหญ้าแล้วเนาะก็เลยเอามาปูปูเนาะ ปูปูไว้ เพื่อเราจะไม่ได้ต้องถอนหญ้าบ่อยๆค่ะ มาดูมะเขือค่ะ มะเขือก็เริ่ม ติดดอกแล้วติดดอกแล้วค่ะ ติดดอกแล้วแล้วก็เราก็มาดู เพี้ยให้เขาเนาะนี่ ตัดใบค่ะ ตัดใบตัดใบ ตัดใบตัดแขนงนี่ใบห่อๆนี่คือเพี้ยนะคะ เดี๋ยวป้าจะให้ดู เพี้ยค่ะเดี๋ยว ใบห่อห่อโอ้ไม่มีว่าบาป เออนี่นี่นี่เพี้ยเข้าตัวตัวเหลืองๆนี่เดี๋ยวป้าตัดแต่งใบให้เรียบร้อยแล้วป้าจะเอาน้ำฉีด คือ ทุเลาเบาบางได้ค่ะน้ำฉีดถ้าเราทำไม่เยอะเราไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้อันนี้อะไร มันมีเล็กๆน้อยๆเราก็ ใช้ น้ำฉีดค่ะน้ำฉีด ก็คือทุเลาเบาบางได้ค่ะเราดูแลทุกวันเนาะนี่ แล้วก็มาเด็ดใบออกให้เขาบ้าง เพื่อให้มันโปร่งแล้วก็ ตัดวงจรเพี้ยตัดวงจรเพี้ยเนี่ยค่ะ เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะเริ่มเป็นดอกแล้ว แล้วก็ฉีดน้ำ ฉีดน้ำเพี้ยอ่อนเขาก็จะตกลงมาค่ะ นี่ ให้มันโป่งๆค่ะ เราทำน้อยเนาะเราก็ดูแลไปแบบนี้แหละค่ะทุกคน เราไม่ได้ทำเยอะทำนิดๆหน่อยๆปลูกไว้พอได้เก็บต้มเก็บแกง ถ้วยสองถ้วยเนี่ยค่ะ เขาตั้งพุ่มแบบนี้ละก็มาดิด ดิดใบ เราก็ดูแลไป นี่ถ้าไม่ดูแลไม่ได้กินนะคะ เพี้ยอ่อนมันเยอะ นะคะ เด็ดใบออกให้มันโป่งๆแล้วก็ฉีดน้ำค่ะ นี่ ทีแรกก็ใช้กรรไกรทีนี้ไม่ใช้กรรไกรละ นะคะแต่ถั่วนี่ต้องใช้กรรไกรเหนียว ถั่ว ถั่วป้าก็ใช้น้ำฉีดเช้าฉีดเย็น เห็นตรงไหนก็ฉีดแล้วก็บี้ เนี่ยค่ะ ถั่วพุ่ม ป้าจะให้ดูถั่วพุ่มถั่วพุ่มเป็นฝักแล้ว นี่เห็นไหม เพี้ย ขนาดดูแลอย่างใกล้ชิด เนี่ยค่ะ ฝักเขาก็จะประมาณนี้นี่นี่นี่ฝักประมาณนี้ ก็ ความอร่อยสู้ถั่วฝักยาวไม่ได้นะคะถั่วฝักยาวนี่จะกรอบหวานค่ะ ไม่สากลิ้นอันนี้ก็จะเป็นแข็งๆค่ะก็หวานบ้างหวานนิดหน่อยค่ะเนี่ยค่ะพอทุเลาเบาบางได้ ถ้าคนไหน สนใจอยากปลูกก็ ปลูกได้พอพอกินได้ค่ะพอใช้ได้นี่แต่ต้องดูแลเพี้ยดีๆด้วยการฉีดน้ำนี่แหละนี่ ดูนี่เพี้ยอ่อนวันนี้เดี๋ยวป้าจะฉีด หลังไมค์ก่อนเดี๋ยวป้าจะฉีดเนี่ยค่ะ ฉีดค่ะฉีดน้ำนี่ อันนี้กินได้แล้วนะคะนี่ เขาก็จะไม่ กรอบไม่อร่อยเหมือนถั่วฝักยาวค่ะเป็นถั่วพุ่มเนาะถั่วพุ่มพันธุ์นี้นี่ ค่ะ ดูอันนี้อันนี้แล้วยังมีเพี้ยอยู่อุ้ย อีพออีเมเอ้ยถอนต้นไปแล้วก็ยังไม่ตาย แบบนี้ต้องเผาเนาะอืม นี่ค่ะ ดอกก็ออกมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ นี่ พอพอได้กิน มาดูแตงค่ะ มาดูแตงกวา แตงกวาปลูกหนึ่งหลุมได้หนึ่งลูก คือ ป้าไม่แนะนำให้มาปลูกเลยแตงร้าน ถ้าเราปลูกกินเองเล็กๆน้อยๆ เนี่ยค่ะ ซองละยี่สิบห้าบาทดู ถ้าเป็น แตงลูกผสม ป่านนี้เนี่ยเครือเนี่ยค่ะเก็บแต่ละครั้งในครั้งละหนึ่งกิโล แตงพันนี้ไม่ดกเลยค่ะนี่ ไม่ดกไม่ดก ไม่ดกไม่ดก นี่ เนี่ยค่ะ ปื๊ด รอมาตั้งนมตั้งนาน มันเสียเวลาค่ะมันเสียเวลา นี่ ลูกมันยาวมันสวยที่เขาปลูกขายแล้วลูกยาวๆสวยๆที่เราซื้อเข้ามากินน่ะ เขาทำยังไงก็ไม่รู้เขามีวิธีของเขาเนาะอันนี้เราปลูกกินอะไรก็ไม่ได้ฉีดอะไรก็ไม่ได้ใส่ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ถ้าปลูกเป็นแตงธรรมดานี่กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ยประมาณนี้กินไม่หวัดไม่ไหว กินไม่หวัดไม่ไหว ค่ะนี่ดู ได้สองลูก กินก็ไม่พอกิน <laughs> เดี๋ยวเอาไว้สักหน่อยก่อนเดี๋ยวป้าจะรื้อ ไว้สักหน่อยก่อนป้าจะรื้อเพราะว่าป้าปลูกมะละกอใส่ไปแล้วนี่มะละกอ กอเขกดำนู่นอีกหนึ่งต้น ปลูกมะละกอใส่ไปละ และอันนี้ มะละกอแขกดำ ป้าปลูกใส่นี่เพราะว่า ถุงปุ๋ยเนี่ยป้าตัดตูดแล้วแล้วก็ตะกร้าก็ แตกค่ะตูดเนี่ยแตกตูดตะกร้าแตกป้าก็ฝังไป มะละกอนี่รากยาวมากหาอาหารกินเก่งมาก <coughs> ป้าทดลองปลูกในตะกร้าดูเพราะว่าแถวนี้มันแฉะ พอเขาติดลูกหน้าฝนมานี่เขาจะเน่าตายค่ะเน่า ล้มตายเลย ป้าทำแบบนี้มันจะรอดไหมเดี๋ยวลองดูค่ะลองดู เนาะทำไป ทำไปค่ะ คนรักปลูกคนชอบปลูกมีอะไรก็ทำไปทดลองไปเรื่อยๆค่ะ ขาป้าบัวนี่ ขา นี่ปลูกไว้ เมาะๆแม่ๆอยู่ไปแบบนี้นะคะ วันๆก็ ทำสวนทำอะไรไป ดูแลพืชผักสวนครัวไป นี่อันนี้ <laughs> ถุงเป็นถุง ขี้วัวเป็นขี้แก่เป็นถ่านอะไรที่ป้าซื้อมาใช้ป้าถอนหญ้าแล้วป้าก็เลยเอามาปูปูเอ้าเราจะได้ไม่ต้องถอนหญ้าบ่อยเนาะเนี่ยค่ะทำไป ทำไป เนี่ยค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็ออกหน่อดีดีเด้อ นี่ ออกหน่อดีดีเด้อนี่ ยังน้อยอยู่ เนี่ยค่ะ ด้านนี้ป้าถอนไปละนี่ ป้าถอนไปละ เนี่ยค่ะ ต้องถอนค่ะเพราะว่าได้ไม่ได้เลยมันแฉะ นี่มะละกอป้าถอนไปจากนี่นะคะนี่ เหลืออยู่นี่เอาไว้นี่มันคงก็จะไม่รอดหรอกเพราะว่ามันแฉะมันเน่า นี่ต้นนี้สองต้นนี้ ต้นงามงามสมบูรณ์มากเลย ป้าก็ปลูกนู่นอีกหนึ่งต้นปลูกไว้ รอดไม่รอดก็ไม่รู้ปลูกไว้ค่ะ นี่ชะอมเมื่อวานนี่แกงแกงหน่อไม้ป้าดใส่เห็ดขอนขาว แซ่บแท้แซ่บวา แซ่บแซ่บ เก็บยอดมะระนก ป่านี่ไปใส่อ่อนๆ เก็บไปใส่อุ้ยเครือเนี่ยต้องคอยดู เนี่ยค่ะเก็บอ่อนๆอย่างเงี้ยไปใส่เป็นยอดๆแบบนี้เลยกินเป็นยากินเพื่อสุขภาพร่างกาย กินให้มีประโยชน์เนาะ แกงแล้วก็กินข้าวเมื่อวานเนี่ยอร่อย ก็ครึ่งปีแล้วเพิ่งแกงนี่แหละ <laughs> ครึ่งปีแล้วเพิ่งแกง ของอะไรที่ทำยากๆอะป้าบัวไม่ค่อยได้ทำหรอกเพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีเวลาอุ้ยดูหนอนดูเพี้ย เอ้ยมดดูเพี้ยอืม อืม อืมนี่กะเพรา เต่าทองเต่าทองกินเพี้ยนะคะ หอมป้าบัวก็รอดบ้างไม่รอดบ้าง นี่ อันไหนรอดก็ดูจะสดใสอันไหนไม่รอดที่ว่ามันเน่าก็ปล่อยไปไม่เป็นไร นี่ค่ะ ปล่อยไป จิงจูชาย ก็งามงามงามเสดิร์ดเสดอ งามงามเสดิร์ด งามเสดิร์ดเสดอ งาม ถั่วก็อาจจะเป็นตอนเย็นจะเก็บค่ะ เพราะว่า เม็ดเขาเต่งแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> เม็ดเขาเต่งๆละนี่ เพราะว่าเขาใหญ่กว่านี้เขาอาจจะเก่ กินกินบ่แซ่บกินบ่แซ่บ เนี่ยจ้ะ วันนี้ภารกิจป้าบัวถอนหญ้า ถอนหญ้าแล้ว ปลูกมะละกอสามสี่ต้น เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเข้าบ้านละ ทำงานบ้านต่อละ นี่ดู ชีวิต ชีวิตคุณยายเลี้ยงหลาน ไปส่งหลานแล้วก็เข้าบ้าน ดูแลสวน ทำสวน เป็นความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆ เมื่อเช้านี้ป้าบัวเอาตัดกระเจี๊ยบมาปิ้ง ปิ้งแล้วก็ไปกินกับปลาทอด พี่น้อง แซ่บแซ่บ ขอบอกเด้อ เนี่ยกระเจี๊ยบอ่อนๆเนี่ยซื้อมาแล้วมาปิ้งเด้อ หอม หอมแล้วก็กินแซ่บแซ่บอืมนี่ นี่ป้าตัดไปแล้ว ตัดไปปิ้งแล้ว ปิ้งสามฝัก <laughs> ปิ้งสามฝัก เนี่ยค่ะ ปิ้งเด้อ ปิ้งเตาถ่าน ไม่ปิ้งก็ปิ้งกระทะก็ได้ รับรอง เซฟ เซฟหลาย กินไป คนแก่นี่ก็กินผักกินปลาไป ย่อยง่าย ถ้ากินหมูกินไก่กินเนื้อนะมันอืด มันไม่ค่อยย่อย มันไม่ค่อยย่อย ป้าก็เลยต้องปลูกผักกินเอง นะคะ ปลูกผักกินเอง ทีนี้ก็เริ่มได้กินแล้วนี่ กินทุกวันก็ได้เนี่ย วันละสามฝักสี่ฝัก เวลาละสามฝักสี่ฝัก กินคนเดียวเนาะ อืม ไม่มีใครชอบกินเหมือนป้าหรอก เนี่ยค่ะ ดู มะเขือเทศ เขาก็พยายามขึ้นมาของเขาจนได้แม่ ขึ้นมารับแสง เขาก็ไม่ยอมอยู่ข้างล่างนะคะเนี่ยป้าบัวว่าให้เขาอยู่ข้างล่างไม่ยอมนะ นี่ไม่ยอมไม่ยอม ขึ้นมาข้างบน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน มีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี หลายคน เพื่อนเพื่อนป้าบัวในกลุ่มป้าบัว บอกว่าอุ้ยเห็นมะระขี้นกยักษ์นี่อยากได้มากเลย บอกมันปลูกไม่ยากหรอกนะคะ ปลูกง่าย ปลูกง่ายดูแลง่ายมาก ปลูกทิ้งไว้เลย ช่วงเนี้ยฝนมันก็ตกพรำๆให้บ้างแล้ว เขาไม่ตายนะคะ รากเขาหาอาหารเก่งนี่ ดู เอาดินใส่ดีๆ เอาดินใส่เยอะๆ ปลูกไว้เลย แล้วก็ทำค้างให้เขา ให้เขาขึ้นค้าง เนี่ยค่ะ ในนานไปสวนนี่รับรอง ทั้งยอดทั้งลูกตรึม อันนี้ลูกคือ ภาษาบ้านป้าเรียกว่าแม่นบ่ได้ แม่นบ่ได้ ป้าบัวเก็บกินหมด <laughs> อุ้ยดูยอดใหญ่ใหญ่ ว้าว ว้าว นี่ ยอดใหญ่ใหญ่ นี่ ยอดใหญ่ใหญ่ ยอดงามงามจ้าโถ โพดโถ โพดโพบักโบบักเตง จ้าป้าก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ